สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อากาศดีๆ แบบนี้ สีสันบันเทิงเลยขอพาคุณผู้ชม ไปดื่มด่ำกับฉากสวีทหวานเวอร์ของคู่จิ้นคู่ใหม่ หนุ่มแบรี่ณเดชน์กับสาวร้อยดาว เอ้ยไม่ใช่ สาวแต้วณฐพร ที่ตอนนี้กำลังปักหลักถ่ายทำละครเรื่องลมซ่อนรักกัน ที่ไร่จิมทอมสันจังหวัดนครราชสีมา ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก เตรียมตัวไปฟินกันได้เลยล่ะค่ะ
และลมรักก็ทำให้สองพระนางซุปตาหน้าตึงไปเลยค่ะ เมื่อแบรี่ณเดชน์กับแต้วณฐพรรวมด้วยพี่เจี๊ยบปวีนาแม่แต้วชมพู่ก่อนบ่ายและอีกกว่า สิบ ชีวิต ที่เข้าฉากละครลมซ่อนรักฉากนี้ ทั้งหมดเกือบ acting กันไม่ออก เพราะมีลมหนาวเย็นยะเยือก พัดโบกให้ขนแขน stand up ตัวสั่นเทิมหนาวแงกๆกันตลอดการถ่ายทำในฉากไฮไลท์สำคัญ ทั้งยกขบวนขันหมากมาสู่ขอแต้ว ที่บ้านไร่ของหนุ่มแบรี่จัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ แม้จะเป็นการสมรสหลอกทุกคน แต่แอบบอกว่าฉากนี้โรแมนติกไม่แพ้คู่รักจริงๆ แถมผู้กำกับพี่ชุดาภายังเติมรสหวานมันลงไปด้วยถูกใจแฟนๆ แน่ๆ ค่ะ เพราะขนาดพระนางยังจิ้นกันจนลืมหนาว โดยเฉพาะฉากกรุ้มกริ่มขอหอมแก้มสาวของแบรี่จะถ่ายทำกี่ take ซ้อมเล็กซ้อมใหญ่แบรี่ก็ acting จัดให้ไม่มีบ่นหนาวจนเล่นไม่ออกเหมือนฉากอื่นเลยนะจ๊ะอีอี
ลมซ่อนรัก
ลมซ่อนรัก
ลมซ่อนรักนะฮะ
ก็
ลมเยอะจริง
ใช่ค่ะลมเยอะมากค่ะ
ดูจากชุดพี่แต้วได้ครับผม
ค่ะ
เออ
ๆหาเสื้อนะ
ถามหาเสื้อกันหนาวกันหมดค่ะทั้งแบบพี่เจี๊ยบพี่ชมพู่ทุกคนพี่ชมพู่นี่แบบ
อืม อ่าพี่ชมพู่
ต้องแบบก่อนก่อนเข้าใช่แบบหน้าบึ้งมาก <laughs> พอแบบว่าพอพอเข้าเซตเนาะโอ้ยยิ้ม
อากาศหนาวอะ เย็นผมชอบอากาศอย่างนี้เลยแหละครับผมชินเนี่ยเกิดที่นู่นไงครับ
เออเออ
คือ
ที่ไหนคะ
อ่าบนดอยฮะ
<laughs>
คู่แบรี่แต้วเนี่ยดูแล้วก็จิ้นเพลินเกินห้ามใจเหมือนกันนะคะ <laughs>